ผู้ฟังเอ๋ย คำผญาภาษาข้อยถือมาแต่ปู่ย่า สิให้ปาละถิ่มไปได้น้อจั่งใด คันบ่มีผู้สืบไว้สมัยใหม่ดอกไทยแลนด์ มิดเสียงพิณ สิ้นเสียงแคน แม่นเสียงหยังสิดังก้อง อนุชนคนเป็นน้องเกิดมารุ่นบ่หนุนส่ง คำผญาเบิดค่าลง อีสานคงสิเสื่อมเศร้า คันมูลเค้าเป่าสูญแล้ว เป่าสูญแล้ว 10 นิ้วอันไร้แหวนนะครับ สองแขนนบจอกอก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับ ขอสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ ยะเอื้อยยะอ้าย น้องนุ่งลุงป้าน้าอา สุขีมั่นเสมอมั่นเครือเก่า ทั้งผู้ฟังผู้เว้า ความเศร้าอย่าสู่มีเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันอีกคือเก่ากับจารย์ครูพงษ์ คนผญา ลูกในบ้าน ว่านในกอ อ้อในเหง้า เหล้าในไห ไก่ในกระสุม ซุมพี่น้องบ้านตาเฮา บ่ได้หวังสิมาเว้าอวดอ้างให้หมางหม่นดอกคนใด เว้าด้วยความจริงใจและหวังดีเนาะดอมท่าน มวยขึ้นมาเทิงฮ้าน สิกำหมัดกัดแข้วใส่ คันแม่นสู้บ่ได้สิลงฮ้านดอกแล่นหนี อย่าเว้านั่นอย่าเว้านี่ มันสิเคิกเวลาเบิด จ่ายผญามาตำเจิด มันสิเบิดเวลาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ แนวความเว้าบ่ได้หา ปัญญาบ่ได้ซื้อ อ้าปากขึ้นความเว้ากำลังมา เว้าไปหลายมันกะยาว มันกะยืด ปืดพุ่มไม้ความเว้ากะแฮงหลาย เอ้า มื้อนี้หันมาเว้า ยกย่างย้ายมาเว้าปริศนาธรรม มื้อนี้มื้อจบ บั้นสุดท้าย ตอนสุดท้าย ละครตอนจบแล้วนะครับ ฮอดบั้นฮอดบทที่บอกว่า อยากฮู้จักพระเคร่งครัด ให้ถามญาติถามโยม เอ้า คันอยากฮู้จักพระเคร่งครัด คือต้องไปถามญาติถามโยม มันหมายความว่าจั่งใด ต้องเอามาไขก็จั่งสิเข้าใจ หมายความว่าโยมศรัทธามาวัดบ่ได้ขาด หากเห็นทรงเห็นวาดของเจ้าหัวจั่วเณร มาทั้งเช้ามาทั้งเพล ปฏิบัติวัฏฐาก โยมหากเห็นมามาก ไผเด่นไผดี ไผผู้เฮ็ดอีหลี ไผตึงไผหย่อน ไผบวชหลัง ไผบวชก่อน ไผขานไผดุ เพราะโยมเห็นยาคูไปลามาวัด สิฮู้เห็นเด่นชัดกว่าถามพระนำกัน โยมมาเพลจังหันหากเป็นคือแว่น แนมฮอดซอดฮอดแก่น คุณงามความดี เรื่องพระเถรเณรชีให้ถามโยมแน่ชัด นี่ละอยากฮู้จักพระเคร่งครัดก็คือให้ถามญาติถามโยม เพิ่นว่า คือโยมเนี่ยไปวัดไปจังหันไปเพลก็สิฮู้ว่าองค์ใดบวชก่อน องค์ใดบวชหลัง องค์ใดกิจวัตร โอ้ เฮ็ดดีหลายบ่ได้ขาด องค์ใดเป็นเจ้าอาวาส องค์ใดเป็นพระครู เป็นพระมหา องค์ใดเป็นเจ้าคณะตำบล จั่งซั้นนั่นน่ะ ก็คือถามโยม โยมไปวัดก็สิฮู้จัก องค์นั้นเด้เป็นเจ้าอาวาส องค์นี้เป็นรอง องค์นั้นเพิ่นบวชก่อนหลายพรรษาแล้ว องค์นี้บวชหลัง นั่นน่ะ มันเป็นจั่งซั้น ก็สิฮู้จักข้องวัตรปฏิบัติว่าเป็นจั่งซี้ นี่คือความหมายเนาะพี่น้องเนาะ เอา จบปริศนาธรรมแล้ว เมื่อย